โรงเรียนวัดหนองจอก ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหนองพลวง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด หก หก สี่ เจ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบเอ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากร จำนวน สิบเอ็ด คน มีเนื้อที่ทั้งหมด สามไร่ แปดสิบหก ตารางวา โดยใช้หลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนวัดหนองจอก ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เปิดสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง หมู่บ้านในเขตบริการหนึ่งหมู่บ้านคือ หมู่ สิบเอ็ด บ้านหนองจอก ข้อมูลด้านอาคารสถานที่มีดังนี้ หนึ่ง แบบ ป หนึ่ง ฉ ใต้ถุนสูง สาม ห้องเรียน สอง สปช หนึ่งศูนย์สองทับสองหก สาม ห้องเรียน สาม โรงฝึกงาน หนึ่งหลัง แบบองค์การ สี่ ส้วมแบบ สปช หกศูนย์ห้าทับสี่ห้า ขนาด สิบ ที่นั่ง หนึ่งหลัง ห้า ส้วมแบบสร้างเอง สองที่นั่ง หนึ่งหลัง ข้อมูลครูและบุคลากร มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน แบ่งเป็น ชาย เจ็ด คน หญิง สี่ คน หนึ่ง นายกิจชฐา ดอนกระโทก ตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สอง นายสุภาพ เซ็นทองหลาง ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สาม นายพรชัย นิดใหม่ ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สี่ นางมาลิน เซ็นทองหลาง ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ห้า นายจตุรวิทย์ ซึ่งสมณกุล ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการ หก นายอานันทชัย มานะดี ตำแหน่งครู คศหนึ่ง เจ็ด นางสาวสุภาวดี หนองบุญ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ แปด นางกัญญาดา ไม้พวง ตำแหน่งครูจิตอาสา เก้า นายธวัชชัย ขุนทอง ตำแหน่งครูพี่เลี้ยง สิบ นางสาว Patcharida Kaengthonglang ตำแหน่งผู้ดูแลห้องเรียน ไอ ซี ที ชุมชน สิบเอ็ด นายชั้น สารคล่อง ตำแหน่งนักการภารโรง ข้อมูลนักเรียน โรงเรียนวัดหนองจอก มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบเอ็ด คน ชาย สี่สิบหก คน หญิง สามสิบห้า คน โดยแบ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สาม รวม ยี่สิบหก คน และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก รวม ห้าสิบห้า คน วิสัยทัศน์ ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนวัดหนองจอก เป็นสถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ก้าวสู่สถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ชุมชนยอมรับและมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาบุคลากรให้มีศักยภาพสู่มืออาชีพ สอง จัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาอย่างทั่วถึง สาม พัฒนาหลักสูตรเพื่อปลูกฝังคุณธรรม นำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา สี่ ดำเนินการประกันคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ห้า จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เป้าประสงค์ หนึ่ง นักเรียนได้รับการพัฒนาตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา สอง ครูและนักเรียนมีทักษะทางด้านเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ สาม ครูและนักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ โรงเรียนเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้า โรงเรียนมีภูมิทัศน์ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ หก โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล เจ็ด โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายใน ตามเกณฑ์มาตรฐานที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด แปด โรงเรียนและชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาการจัดการศึกษา สีประจำโรงเรียน ฟ้าขาว คำขวัญของโรงเรียน มารยาทเด่น เน้นวิชาการ สืบสานวัฒนธรรม ร่วมนำชุมชนพัฒนา ปรัชญาของโรงเรียน โรงเรียนคือแหล่งการศึกษาเพื่อพัฒนาชีวิต